ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์เพื่อให้การก่อสร้างวิเมียนแก้วรัตนปรางปราสาทณอุทยานพระแม่โสมาศิวิกานาคเทวีวัดแขกอำเภอคง วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวปรางนครจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ดำเนินไปด้วยดีขอให้มีผู้ศรัทธาได้มาร่วม รวมพลังทั้งปัจจัย ให้การดำเนินการอย่าได้ติดขัดขอจงกำจัดปัญหาให้หนีไกลขอให้เป็นที่รวมใจโมทนาไม่จงมากมีให้เป็นสีสง่าผู้วัดแขกอำเภอคงแห่งนี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดขอได้เปิดความศักดิ์สิทธิ์เป็นบุญญาฤทธิ์เทวฤทธิ์ประสิทธิทุกประการโอ
จงเป็นมงคล ทิสาภเกวิรุณปโกมหาราชา สัมริวราเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ หรดีตัสมิง เทระติยังทิสาภเกมหาเทวาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ปัจจิมมสมิง ทิสาภเกวิรุณปโกมหาราชาสัมริวาตราเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ พายัพยสมิง ทิสาภเกเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ วางด้วยกันพร้อมกันนะคะ มหาฤกษ์มหาชัย
มหิทธิเทพทุกพระองค์ทรงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสหัสไกรเทวราชขอรมราอิสโกสาขอพรโลกบาลาทิพวรวิสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพอนันต์จักรวาลภูมิภพไตรวันขอ ให้เป็นที่รวมใจโมทนาไม่จงมากมีให้เป็นสีสง่าผู้วัดแขกอำเภอคงแห่งนี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดขอได้เปิดความศักดิ์สิทธิ์เป็นบุญญาฤทธิ์เทวฤทธิ์ประสิทธิทุกประการเถิด
สร้างโรงราชพิธี เอ่ยเชิญพระวิษณุกรรมเอ่ยผู้เรืองเดชา เสด็จมาเนรมิตเอ่ยโรงพิธีชัย รองรับเทพชาวไทย เออ